ครับผมสวัสดีครับน้องๆครับพบกันอีกครั้งครับกับครูฮิวโก้ powerbrain นะฮะ วันนี้จะนำโจทย์ปัญหานะครับเรื่องพีทาโกรัสมาฝากน้องๆกันนะครับ เป็นโจทย์ปัญหาที่ มีน้องๆนะครับสมาชิกทางบ้านนะครับถามกันมานะครับว่า โจทย์ข้อนี้เนี่ย สูงเท่าไหร่นะครับโดยที่เขาให้รูปมาด้าน เอ บี เนี่ยครับ นะครับจะยาว สิบสาม นะครับด้าน เอ ซี นะครับจะยาว ยี่สิบ นะครับแล้วก็ด้าน บี ซี cat นะครับ บี ซี นะครับจะยาว ยี่สิบเอ็ด ครับ ข้อนี้ถ้ามองแบบผิวเผินเนี่ยหลายคนอาจจะมองออกว่าเฮ้ยมันเป็นชิ้นนี้อ่าชิ้นนี้หนึ่งชิ้นที่มีด้านนี้ สิบสาม ด้านนี้ความสูง h นะครับกับเอ้ยอีกชิ้นหนึ่งก็คือด้านนี้ชิ้นนี้ครับก็คือตรงนี้ ยี่สิบ ครับ นะครับแล้วก็ตรงนี้ก็ความสูง h เหมือนกันนะครับแต่สิ่งที่เราไม่รู้ก็คือตำแหน่งที่ครูฮิวโก้กำลังจะจุดลงไปตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนสี ครับเป็นสีเขียวอ่าตรงนี้เนี่ยตรงนี้ตรงนี้จุดจุดจุดเนี่ย ความยาวตรงนี้ไม่รู้นะครับพอความยาวตรงนี้ไม่รู้จะทำยังไงนะครับ ความยาวตรงนี้ไม่รู้มันก็ไม่สามารถที่จะ ใช้ทฤษฎีบทพีทาโกรัสในการหาได้ถูกไหมครับ พอพอเจออย่างนี้เสร็จปุ๊บไปไม่ถูกเลย จะจับเข้าสูตรทำยังไงก็ทำไม่ได้นะครับ สำหรับข้อนี้มีความ พิสดารพันลึกนิดนึงนะครับในการคำนวณนะครับซึ่งจัดว่าอยู่ในข้อสอบชุดที่ เข้าขั้นว่ายากและซับซ้อนนะครับเพราะว่า จะต้องใช้ความรู้ในเรื่องของ กำลังสองสมบูรณ์นะครับมาใช้ในการฝึกคำนวณดูด้วยนะครับ สำหรับในกรณีที่น้องๆได้เจอโจทย์ลักษณะแบบนี้นะครับมองเห็นเป็นสองชิ้นแบบที่ Google เขียน สองชิ้นแบบนี้นะครับแต่ทั้งสองชิ้นก็มีส่วนร่วมของกันก็คือตัว h ความสูงใช่ไหมครับจะเห็นจากภาพสองภาพนี้แล้วสิ่งที่เราไม่สามารถหาได้ก็คือก็คือความ ตรงสีเขียวตรงนี้ครับเราไม่รู้ว่ามันควรจะมีความยาวเป็นเท่าไหร่นะครับ เราก็จะใช้วิธีการกำหนดค่าตัวแปรนะครับโดยที่ครูโก้จะกำหนดตัวนี้ให้เป็น x นะครับความยาว บี ดี อันนี้คือเราคิดขึ้นมาเองนะครับกำหนดขึ้นมาเองนะครับมีความยาวเท่ากับ x นะครับ แล้ว บี ดี ก็คือตรงนี้นะครับมีความยาวเท่ากับ x นะครับ แล้ว ไอ ดี ซี ก็จะมีความยาวเป็น ยี่สิบเอ็ด ลบ x นะครับ ดี ซี จะมีความยาวเป็น ยี่สิบเอ็ด นะครับตั้ง ยี่สิบเอ็ด ตั้งแล้วก็ลบด้วย x ก็จะเป็นรูปนี้ ยี่สิบเอ็ด ลบ x นะครับ คราวนี้ในรูปสองรูปนี้นะครับนี่คือรูปที่หนึ่งแล้วก็นี่คือรูปที่สองนะครับเราจะได้องค์ประกอบความยาวของแต่ละส่วนครบแล้วนะครับแต่มันไม่ใช่ตัวเลขแบบเพียวๆมันจะมีตัวแปรมาอยู่ด้วยนะครับคราวนี้ บทนี้เวลาเจอลักษณะรูปแบบนี้จะทำยังไงนะครับให้ยึดหลักนี้นะครับมันจะมีเทคนิคก็คือเทคนิค ที่เรียกว่าจับ h เท่ากับ h นะครับนะครับก็คือเอาความสิ่งที่มันเป็นตัวร่วมกันอยู่นะครับระหว่างสองรูปนี้ก็คือความสูง h นั่นเองครับ จับค่า h ของรูปที่หนึ่งนะครับ เท่ากับค่า h ของรูปที่สองนะครับ h ก็คือความสูงนะครับก็คิดง่ายๆว่าเราทำรูปฝั่งซ้ายก่อนนะครับ เราก็หาค่า h ของฝั่งซ้ายรูปที่หนึ่งตรงนี้ครับที่ดอกจันตรงนี้นะครับก็ได้สูตรว่า เอาเอาเอาตัว เอาตัวนี้มานะครับคำนวณนะครับ ต้องเป็น h ที่ยกกำลังสองด้วยนะครับจะง่ายกว่านะครับจับ h ความสูงของรูปที่หนึ่งมายกกำลังสอง จับเท่ากับความสูงของรูปที่สองก็มายกกำลังสองเช่นกันนะครับคราวนี้เราแบ่งภาคกันดูนะครับดูที่ดอกจันตัวนี้รูปที่หนึ่งก่อนนะครับการที่น้องจะหา h ความสูงนะครับของรูปที่หนึ่งได้น้องต้องเข้าสูตรว่าเอาสิบสามนะครับยกกำลังสองแล้วก็ไปลบกับนะครับ ลบกับ x ใช่ครับใช่ครับยกกำลังสองนะครับอ่าเรียบร้อยแล้วฝั่งซ้ายเรียบร้อยฝั่งขวามาดูรูปตรงนี้ครับรูปที่สองที่ดอกจันนะครับการที่จะหาค่า h ยกกำลังสองได้นะครับน้องก็จะต้องนำอะไรครับ นำ ตัวตั้งก็คือยี่สิบยกกำลังสองนะครับไปลบกับยี่สิบเอ็ดลบ x นะครับทั้งหมดทั้งมวลหนึ่งอยู่ในวงเล็บแบบนี้นะครับแล้วก็ยกกำลังสองนะครับตรงนี้นี่ครับที่ครูโก้ชี้ลูกศรไปเนี่ยคือตรงนี้มันจะดูซับซ้อนและดูยากใช่ไหมครับตรงนี้เราต้องใช้หลักการของกำลัง สอง สมบูรณ์เข้ามาช่วยนะครับ ใครลืมแล้วบ้างนะครับกำลังสองสมบูรณ์คืออะไรนะครับกำลังสองสมบูรณ์ก็คือสำหรับสูตรข้อนี้ก็คืออะไรครับหน้าลบหลังทั้งหมดยกกำลังสองมีค่าเท่ากับหน้ากำลังสองลบสองหน้าหลังบวก หลังกำลังสองนะครับอันนี้เป็น ทริคเทคนิคเลยนะครับเทคนิคเกรียนๆในการทำนะครับต้องเอาตัวนี้มาช่วยนะครับ ถ้าจำสูตรไม่ได้ก็เริ่มจำวันนี้ไปเลยนะครับเสร็จแล้วเราก็ทำการ คำนวณสิบสามยกกำลังสองได้เป็นหนึ่งร้อยหกสิบเก้านะครับลบกับ x กำลังสองนะครับ ส่วนยี่สิบยกกำลังสองได้เป็นสี่ร้อยนะครับ แล้วก็ลบกับนะผู้วงเล็บนี้ไว้ก่อนนะครับวงเล็บนี้แล้วใช้หน้ากำลังสองลบสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสองนะครับหน้ากำลังสองก็คือยี่สิบเอ็ดยกกำลังสองนะครับ ลบสองหน้าหลังก็คือสองคูณหน้าก็คือยี่สิบเอ็ดคูณกับหลังก็คือ x นะครับแล้วก็บวกกับหลังก็คือ x นะครับทั้งหมดยกกำลังสอง อันนี้ไปแบบไวๆเลยเพราะว่าเราเคยเรียนกันมาแล้วเรื่องนี้นะครับเพียงแต่ว่ามันเอามาผนวกใช้กับโจทย์ปัญหาพีทาโกรัสนั่นเองนะครับตัวนี้จึงได้เป็นสี่ร้อยนะครับแล้วตัวนี้จึงได้เป็นยี่สิบเอ็ดยกกำลังสองได้เป็น สี่ร้อยสี่สิบเอ็ดนะครับแล้วก็ลบกับยี่สิบเอ็ดคูณสองได้เป็น สี่สิบสอง x ครับ แล้วก็บวกกับ บวกกับ x ยกกำลังสองยังอยู่ในวงเล็บตรงนี้อยู่นะครับฝั่งซ้ายจะเป็นหนึ่งร้อยหกสิบเก้าลบ x กำลังสองนะครับ เสร็จแล้วเราทำการ แจกแจงเข้าไปตรงนี้นะครับเข้าไปตรงนี้เข้าไปคูณตรงนี้เข้าไปคูณตรงนี้นะครับจะได้เป็นสี่ร้อยนะครับแล้วก็ลบกับ สี่สี่หนึ่งถูกต้องครับแล้วก็ไปเครื่องหมายนะครับบวกครับเพราะว่าลบกับ ลบคูณลบได้บวกนะครับบวกเป็น สี่สิบสอง x นะครับแล้วก็บวกคูณลบได้เป็นลบ x กำลังสองนะครับ ฝั่งซ้ายก็ยังลอกไปเหมือนเดิมเป็น หนึ่งร้อยหกสิบเก้า x ยกกำลังสองนะครับ ตอนนี้เรามาถึงตรงนี้เราเกือบจะได้คำตอบเลยนะครับเดี๋ยวครูโก้จะแบ่งภาพให้นะครับมามาขึ้นกระดาษย่อหน้าใหม่นะครับ หนึ่งร้อยหกสิบเก้านะครับลบ x กำลังสองนะครับ เท่ากับนะครับคราวนี้เราเริ่มคำนวณแล้วไอ้สี่ร้อยลบสี่ร้อยสี่สิบเอ็ดเนี่ยคำนวณเลยครับเหลือเท่าไหร่นะครับเหลือติดลบ สี่สิบเอ็ดนะครับ แล้วก็บวกกับ สี่สิบสอง x นะครับแล้วก็ลบกับ x ยกกำลังสองนะครับ เสร็จแล้วเราก็ทำการย้ายข้างนะครับ เราก็จะเห็นว่าตอนนี้มันมีตัวแปร x กำลังสองแล้วมีตัวแปร x อยู่ด้วยนะครับเราจะคำนวณยังไงนะครับเราลองย้ายข้างดูก็ได้ครับเราเอาหนึ่งร้อยหกสิบเก้าตัวนี้นะครับลบ x กำลังสองที่อยู่ฝั่งซ้ายนะครับแล้วกวักมือเรียกไอ้ลบ x กำลังสองตรงนี้นะครับ ลบ x กำลังสองตรงนี้ครับมาเป็นบวก x กำลังสองนะครับ สิ่งนี้น้องจะเริ่มเห็นอะไรบางอย่างแล้วนะครับครูโก้จะไฮไลท์ให้ดูนะครับตรงนี้ครับลบ x กำลังสองบวก x กำลังสองตัดกันหายไปนะครับ x กำลังสองที่เป็นภาระอยู่ไม่มีแล้วนะครับเริ่มง่ายขึ้นแล้วเนาะก็จะกลายเป็นหนึ่งร้อยหกสิบเก้า เท่ากับติดลบสี่สิบเอ็ดบวกสี่สิบสอง x นะครับ พอได้ตรงนี้เสร็จปุ๊บ เราก็ทำการย้ายข้างนะครับหนึ่งร้อยหกสิบเก้าจากลบสี่สิบเอ็ดเป็นบวกสี่สิบเอ็ดครับ เดี๋ยวเราจะทำการคำนวณกัน ครับ เป็นบวกสี่สิบเอ็ด ตรงนี้ก็จะกลายเป็น สี่สิบสอง x นะครับหนึ่งร้อยหกสิบเก้า บวกกับ สี่สิบเอ็ด ได้เป็น สองร้อยสิบ นะครับ พอได้ สองร้อยสิบ ปุ๊บ เท่ากับ สี่สิบสอง x เราหา x เดียวครับ เอา สองร้อยสิบ หาร สี่สิบสอง นะครับ x เดียวจึงมีค่าเป็น สี่สิบสอง ห้า นะครับ ห้า สอง สิบ ห้า สี่ อ่า ได้ครับ x เท่ากับ ห้า นะครับ ตอนนี้เราได้ x เท่ากับ ห้า แล้ว เราเอาไปแทนค่านะครับครูจะใช้เป็นสี ที่เปลี่ยนไปนะครับ เพื่อให้เห็น ความเปลี่ยนแปลงของมันนะครับ อ่า ดูนะครับ x ตรงนี้กลายเป็นเลขห้านะครับ ตรงนี้กลายเป็น ยี่สิบเอ็ด ลบ ห้า นะครับ ยี่สิบเอ็ด ลบ ห้า ก็จะเหลือเท่าไหร่ สิบหก นะครับ ตรงนี้จะได้เป็น สิบหก แล้วนะ ตรงนี้จะได้เป็น ห้า นะฮะ คราวนี้เราก็ได้ตัวเลขครบทุกด้านแล้ว คราวนี้เราก็เลือกทำครับ จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าให้เห็นชัดๆก็คือ x ก็คือตรงนี้ปึ๊บ ตรงนี้ครับ จะเหลือ ห้า ใช่ไหมครับ อันนี้ ยี่สิบเอ็ด ลบ ห้า นะครับ ก็เหลือ สิบหก นะครับ กลายเป็น สิบหก นะครับ อยู่ที่ว่าเราจะหา h เราก็หามันได้แล้วครับ ครูโก้ใช้รูปที่หนึ่งนะครับ รูปที่หนึ่งในการหานะครับ ก็คือรูปนี้ สิบสาม อันนี้ห้า อันนี้ h ง่ายเลยไหมครับ จะหา h ทำยังไงครับ ก็เอา ใช้สูตร h กำลังสองเท่ากับ สิบสาม ยกกำลังสองนะครับ ลบกับ ห้า ยกกำลังสอง สิบสาม ยกกำลังสองได้ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า นะครับ ห้า ยกกำลังสองได้ ยี่สิบห้า นะครับ ลบกันได้ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ มีค่าเท่ากับ h ยกกำลังสอง ถอดรูท h เดียวออกมา h เดียวจึงมีค่าเป็น สิบสอง นะครับ ข้อนี้ครับ คำตอบก็คือ h นะครับ ความสูงที่เราอยากรู้นะครับ ก็คือ สิบสอง เป็นคำตอบครับ สิบสอง หน่วยเป็นคำตอบนะครับ จบเรียบร้อยครับ สำหรับวิธีการทำ โจทย์ปัญหาอย่างยากๆของพีทาโกรัสที่เราจะต้องใช้หลักการนำ h ความสูงของรูปที่หนึ่งมายกกำลังสองจับเท่ากับ h ความสูงของรูปที่สองยกกำลังสองแล้วใช้ความรู้เรื่องกำลังสองสมบูรณ์มาช่วยในการหาคำตอบนะครับ ฝากไว้เท่านี้นะครับสำหรับน้องท่านใดที่ มีปัญหาอยากจะสอบถามนะครับ เกี่ยวกับโจทย์ต่างๆนะครับ ก็สามารถสอบถามมาได้ที่ ไลน์ ครูฮิวโก้โดยตรง หรือที่ inbox ของเพจ powerbrain ไทรม้าพระนั่งเกล้านนทบุรีก็ได้นะครับนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ